สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดผัวโพสต์เดือดหลังเมียรู้ที่ซ่อนเงินลั่นไปรู้มาจากไหนเป็นอีกหนึ่งคลิปที่เรียกได้ว่าเป็นกระแสมากและเป็นการเตือนของเหล่าพ่อบ้านทั้งหลายที่คิดจะซ่อนเงินภรรยาโดยในคลิปนี้ทำให้รู้ว่าไม่ว่าคุณจะซ่อนไว้ที่ไหนภรรยาของคุณนั้นก็หาเจออยู่ดีเมื่อวันที่ 24 เมษายน 2566 ที่ผ่านมาได้มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปสุดเศร้าและหดหู่พร้อมระบุแคปชั่นว่าใครที่ชอบซ่อนตังแบบผมระวังไว้นะครับไม่มีที่ไหนปลอดภัยอีกแล้วซึ่งหนุ่มรายนี้อุตส่าห์เก็บไว้ในรถที่ลับสุดยอดแล้วแต่ภรรยาก็ยังหาเจอและเขียนข้อความบนคลิปไว้ว่าไปรู้มาจากไหนพาเดือดเลยแบบนี้งานนี้ทำเอาเหล่าบรรดาพ่อบ้านใจกล้าทั้งหลายนั้นก็อยู่ไม่เป็นสุขเลยก็ว่าได้เมื่อเห็นคลิปของหนุ่มรายนี้ที่โดนภรรยาเก็บตังไปจนหมดแถมใจดีนิดหน่อยให้คืนมา20 บาทเอาเหล่าพ่อบ้านทั้งหลายคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียวท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวไทยขอบคุณครับ